สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องพี่ตาลดั้มซิ่งครับผม นี่ครับเริ่มงานละวันนี้ วันนี้ได้มีโอกาสเริ่มงานแล้วครับ เพราะว่าจานชูยังไม่มาครับ ปวดแขนยังไม่หาย วันนี้เสียตินบรรเลง แล้วก็ให้พี่ชายมาช่วยครับ ชายบ้านนา พี่ชาย พี่ชาย ชายยอดชาย ชายบ้านนา จานชูยังไม่หายปวดแขนครับ ตอนตกจากแมคโครแขน เขาเรียกแขนอะไรแขนพลิกแขนเคล็ดครับ วันนี้ให้ยอดชายครับยอดชาย ยอดชายเป็นคนดำเนินการครับ วันนี้ก็วิ่งกันอยู่ สี่ ห้าคันครับ ห้าคันก็มีนั่นแหละครูนิด มีทอทง มีมอมอสแล้วก็ อาฮิงครับแล้วก็ผม ก็อยาก อัปเดตให้ดูครับผมหน้างานวันนี้แดดออกดีสองวันแล้วได้โอกาสกันเลย บอกเสร็จให้ ลุยเลย นี่ครับ รถแรงๆ รถแรงๆครับ มอมอส เราจะได้ลงไปดูกันใกล้ๆเดี๋ยวอีกสักหน่อยรอคิวกันครับ รถผมจอดรอคิวผมก็เลยลงมาถ่ายก่อนสักหน่อยนี่ครับ รถมันเทระยะไม่ไกลครับคล่องครับดินแน่นมากวิ่งคล่องมาก ก็ถือว่า โอเคครับวิ่งสบายอยู่แต่ว่าตรงที่แมคโครเปิดนั้นต้องยากแค่ตรงนั้นกำลังจะเปิดว่ารถจะไปต่อได้ไหม ต้องรอดูครับ เพราะว่าถ้าให้ล้วงหลุมเลยก็ ต้องเป็นหลุมใหญ่หน่อยถึงจะได้ทั้งวันครับตรงนั้นระยะนั้น ทำรอครับรอ รอจานชูครับ จานชูยังต้องไป รักษาตัวอยู่ครับยังไม่หายปวดยังปวดแรงอยู่ เพราะว่า ไปเป่ามั้งเขาว่าไปเป่าเหมือนสูตรโบราณครับไปเป่าใช้ คนเฒ่าคนแก่ที่เขา เป่าเป่าได้ครับเป่าให้หาย ก็ต้องเป่าเป่าให้ครบวันครับมันถึงจะ บรรเทาครับเพราะถ้าแค่เป่าครั้งเดียว ก็อย่างว่าครับต้องเป่าให้ครบวันของเขาเขามีวันกำหนดของเขาครับ ต้องรอครับทำงานรอก็ประมาณนี้ครับให้อาจารย์ชายมาช่วยพี่ตินให้อาจารย์ชายมาช่วย วันนี้ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปรับชมกันใกล้ๆนะครับ มาอีกครับ น้ำกรีน น้ำกรีนมาแล้วน้ำกรีน ดูดูจอดรถอะจอดรถขวางทางอยู่น่ะ ดูอะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกันต่อกันครับ มองไปแล้ว เออ เสียงโหดมากครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่า ครับต้องรอรอดูแมมมอสขึ้นครับ มอมอสมอมอส มอมอสดัมซิ่ง เราชมกันไกลๆนี่ครับ เพราะว่าผมต้องรอคิวครับ คิวต่อไป จานชายครับผม โอ้ ต้องล้วงลงเลยเอาดินแห้งครับ แต่ก็ว่าต้องรอดูครับว่า แต่พื้นที่ยังมีเหลือกว้างครับ พื้นที่ที่ว่าจะแก้ไขได้ถ้าเกิดว่าที่เราขุดตรงนี้มัน มันอาจจะ เกะกะหรือเปล่าแต่ก็ กะว่าต้องเผื่อไว้ว่าเผื่อไว้เปิดเดินได้อยู่มีที่ไปได้อยู่ครับฝั่งนู้นก็ยังไปได้อยู่ครับ ฝั่งเอ่อ ข้างรถมอมอครับไปได้อยู่แต่น้ำยังอยู่ต้องสูบหน่อยครับ ต้องรอดูครับผม เพราะว่า ยังไงล่ะจานชูไม่อยู่ครับ <coughs> โอ้ นี่ได้คิวแล้วดูมอมอสขึ้นครับ อือโอ้โห แรงครับรถคันนี้แรงมาก กำลังเยอะมากครับ แรงไล่กันกับผมเลยเท่ากับ กำลังรถผมเลย เครื่องแค่ เจ็ด อี ครับห้าสูบแต่ก็กำลังมากเลยครับ เดี๋ยวเรารอชม ต่อครับ สบายสบายครับ แรงครับแรงคันนี้ นี่ครับ ต้องรอดูครับนี่ต่อไปคิวผมแล้ว ขับยากครับจันชายบอกว่าขับยากมากเซตติ้นยังบอกว่าขับยากรถมัน คือต้องขับทุกวันครับถึงจะ คล่องครับคันนี้ สองตักแล้วอันนี้สักที่สาม ตักที่สามครับ ตักไม่ได้อุ้มเท่าไหร่ครับ แต่เริ่มแน่นน่าจะแน่นดินขาวๆเนี่ยดินตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าปูทางใช้ได้ครับ แน่นมาก ดินเป็นเป็นดินดานครับผมชั้นล่าง พ้นดินตัวนี้ไปก็จะเป็นหินครับชั้นล่างมีแต่หินเป็นแผ่นๆเลย เมื่อวานสาล้างรถเปี้ยเลย รู้เรื่องครับล้างรถแล้วเกิดประโยชน์ <laughs> ถ้าไม่ล้างสักทีไม่ได้ทำงานหรอก <laughs> โอ้ อาฮิง อาฮิงนี่ถอยลึกแต่เดี๋ยวก็ติดลงนั่นแหละตอนนั้นเป็นโคลนครับ เอาโคลนไปโปะไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปดูที่หน้างานต่ออีกสักหน่อยที่เทนะครับ สักหน่อยเดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูที่เทด้วย นี่ครับใกล้ถึงที่เทละเดี๋ยวรถ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ใกล้ๆครับไม่ไกลอยู่ระยะประมาณสักเออ สองร้อยเมตรประมาณนี้ครับระยะที่เทแต่ถ้า ถ้าวัดโดยตรงจากบ่อเลยแบบไม่ต้องขับรถอ้อมมาเนี่ย ก็ใกล้ครับไม่ถึงร้อยเมตรครับ เราถึงที่เทละเดี๋ยว เจ้าเอกอยู่นี่ครับเจ้าบ่อทอง เราน้อยก็ ประจำการตำแหน่งเลยครับ ดัมแมดัมดัมแมนครับ โอ้ เอฟ ซี รอสามชาติเป็นแถวนั้น เดี๋ยวผมขอเทดินก่อนครับเดี๋ยวผมลงถ่ายดูคันอื่นเทให้ดูครับผม นี่ครับเทเสร็จแล้ว โอ้เจ้าบ่อทองแรงมากโอ้ เอฟ ซี นะ ลิงครับลิงน้อยต้นๆเลย เดี๋ยวรอชมกันครับว่ากี่คัน ติดกระบะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู โอ้ติดกระบะมาเพิ่งวิ่งแค่สามเที่ยวเองครับดูครับ นี่สามเที่ยวได้นี่ ปล่อยไว้นานเนี่ยรู้เรื่องครับ แต่ไม่เป็นไรครับดินมันใช้ง่ายอยู่ หลายๆเที่ยวก่อนค่อยแคะ ต้องปูทางครับ เพราะว่าที่เทไว้เป็นดินเหนียวเละมากแล้วฝนมันโดนครับ ปูใหม่ มันมันน่วมไง ช่องไหนเข้าได้เข้าช่องนั้นเป็นหลักก่อน บกเข้าช่องเดียวเป็นหลัก ไม่ต้องตากแดดสักหน่อยครับให้ให้มันหมาดน้ำหมาดเนี่ยมันจะได้ไม่ปิ้นครับเวลาเหยียบจะได้เหนียวเกาะกันดีครับ เดี๋ยวเราดูอาฮิงครับอาฮิงจะมากำลังจะมาครับ จะเขย่าลิงครับเขย่าลิงลงต้นไม้แล้วนะ <laughs> ลิงลิงตุ๊ดแน่นอนเลยใส่ลิงตุ๊ด มาแล้วครับ อาฮิง น้องมะนาวซิ่งครับ ต้องรอดูครับ เดี๋ยวนี้เลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ ล้อหน้าแทบยกครับ โอ้น้ำกรีนมาด้วยครับผม โอ้ โอ้แรงครับแรงแรงแรง เหยียบเหยียบเหยียบหน่อย เหยียบ โอ้ ยก ไม่ไหวครับ น้องมะนาวนี่โอ้โห อย่างแรงอ่ะคนหนักคนขับครับรถหนักคนขับ ไม่ใช่หนักดินหรอกหนักคนขับแน่นอนเลย ลืมอะไร โอ้ ตื่นเต้นเนาะขับรถจมเหรอ ขับรถจมแบบรวนเลย กระป๋องตั๋วมีครับแต่ว่ายื่นมือออกมาหยิบตั๋วครับ แสดงว่าตื่นเต้นเพราะว่าถอยรถไม่เข้าไม่ได้โดนครับ นี่คือมือหนักคนขับครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ช่องพี่ตาลดั้มซิ่งนะครับผม เพราะว่าต้องเป็นกำลังใจเพื่อถ่ายให้ดูชมต่อเนื่องเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ